สวัสดีค่ะ หนูเป็นนักศึกษาโปรแกรมวิชาคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำโครงการ และกิจกรรมที่พวกเราได้ทำกันค่ะ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ
กิจกรรมที่ทำนะคะก็จะมี ช่วยถือของอาจารย์ค่ะ เก็บขยะดูแลรักษาความสะอาดของโรงอาหาร ก็ไม่นานนะคะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อวันได้ค่ะ
7:45 ประมาณ 8:15 เราก็เลิกแล้ว ก่อนที่จะทำเราไม่มีความกล้าเลย พอเราได้ทำทำไปทำไป เราก็รู้สึกว่ารู้สึกดีนะที่ได้ทำ เหมือนที่คราวนี้แบบว่าก็จะเป็นการฝึกให้เราอะค่ะ มีความกล้าที่จะทำดี กล้าที่จะทำสิ่งต่างๆ มากขึ้นค่ะ กิจกรรมช่วยกันทำความสะอาด ก็ใช้เวลาเพียงเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่ร่วมกันทำค่ะ แล้วแต่ว่าใครมีเวลามากน้อยแค่ไหน ก่อนที่จะเข้าเรียนในเวลา 8:30 ค่ะ พวกเราก็เป็นกลุ่มเล็กๆอะค่ะ ที่ทำเริ่มต้นจาก 4-5 คน มาเป็น 7-10 คน
ตอนแรกที่ทำก็มีอาจารย์หลายท่านนะคะ ที่แบบ มองเราแล้วแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวของเราสักเท่าไหร่อะค่ะ
เราไปช่วยอาจารย์ถือของ บางอาจารย์เขาก็ไม่ให้ถือค่ะ ก็ปฏิเสธมาเราก็ รู้สึกเขินๆ เหมือนแบบว่า เหวอไปเลยอะค่ะ
ก็เหมือนตอนเริ่มทำโครงการแรกๆอะค่ะ ที่เขาพูดว่า ทำเพื่อเอาหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราได้ยินคำนี้นะคะ แบบ ก็อดไม่ได้อะค่ะ ที่จะแบบรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อค่ะ
ความจริงมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่ทุกคนก็คืออยากจะทำอะค่ะ แต่หนูว่าเขายังไม่กล้า รู้สึกว่าฝึกให้เรามีความอดทนมากขึ้นนะคะ อดทนต่อการปฏิเสธ ฝึกให้เรารู้สึกว่ากล้าที่จะทำ อุ๊ยรู้สึกภูมิใจค่ะว่าอาจารย์มีก็คือแบบว่าได้ช่วยอาจารย์
ถ้าเหมือนหนูไม่ได้เข้าร่วมโครงการนี้อะค่ะ หนูคงจะไม่ได้ทำสิ่งที่ดีๆแบบนี้ รู้สึกภูมิใจอะค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเลยที่แบบทุกคนเห็นถึงความตั้งใจจริงที่เราจะทำอะค่ะ สิ่งที่หนูภูมิใจมากก็คือการได้รับคำขอบคุณจากอาจารย์นะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากค่ะ ที่แบบท่านอาจารย์เขาแบบเราช่วยโดยที่เราไม่หวังผลตอบแทนนะคะ แต่อาจารย์กลับให้คำชมชื่นชมเรามา ตอนนั้นกลับบ้านก็จะไปบอกกับพ่อกับแม่ทุกวันนะคะว่า คือรู้สึกภูมิใจจังที่แบบ ได้ทำเพื่อคนอื่นด้วยอะไรแบบนี้
คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ